เป็นการก๊อกเป็นการเชื่อมเป็นการส่องสว่าง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอย Family นะคะ
นะครับทำให้วัด
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่แม่จิ๋มมีโอกาสนะคะ
ได้เห็นหน้าเห็นตาเห็นรูปร่าง
ได้มาทำบุญนะคะ
สิ่งก่อสร้างใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ
ถวายปัจจัยถวายสังฆทานนะคะ
ทางวัดก็ต้องใช้
ให้กับบรรพ
ฉะนั้นพี่น้องทุกคนก็
บรรพบุรุษนะคะ ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ
เตรียมกองกลางที่ไม่ได้อยู่ในซอง
วันนี้เยอะเลยนะคะ
ก็ไปถวายเป็นกองกลาง
อ่าชาวพุทธนะคะเรามาเยอะมากนะคะเต็มเลยนะคะวันนี้เต็มเลยนะคะ
เป็นค่าน้ำค่าไฟในวัด ส่วนเราใส่ในซอง เราก็ ถวายพระคุณเจ้าทุกรูป ถวายทุกรูปทาง กรรมการก็คงจะหาพานเออ เตรียมพานไว้สักสิบเอ็ดพาน เผื่อไว้ ให้พวกเราได้เตรียมปัจจัย ได้ตักบาตร ได้ถวายสังฆทาน ข้าว พระพระมีแปด พานก็เตรียมไว้เก้า คนไหนที่ ซองไม่พอเก้าก็ใส่ไปให้พอเก้าเหลือนั้นก็เป็นกองกลางเนาะ ใส่เก้าไป นะครับทุกคนก็ เรียนให้ทราบเรียนให้ ได้จัดแจง เตรียมตัว นะครับน้ำ น้ำพร้อมสอง รายชื่อ รายชื่อ ปู่ย่าตาทวดที่จะอุทิศ มีชื่ออะไรบ้าง เขียนลงไป เตรียมไฟ เพื่อจะได้จุด รายชื่อ แล้วก็กรวดน้ำ ตอนพระคุณเจ้าท่าน อาจารย์พระทหารเสร็จก็จะมีพิธีกรวดน้ำ อุทิศ สังฆทานต่างๆไปให้ บางคนก็มีเสื้อผ้ามีอาหารต่างๆนะครับเตรียมมาจากบ้าน ตั้งใจหลายวันหลายคืน หลายเดือนนะ ปีหนึ่งมาบรรจบครั้งหนึ่ง นะ เป็นการทำบุญยิ่งใหญ่อุทิศบุญให้
เพ่บอก
ปู่ย่าตาทวดที่
บอก
ได้สลายร่าง
ใครทำหกโอ้ยตายแล้ว
อันไร้วิญญาณได้ใช้มีอยู่มีกินอย่าง
เยอะมากนะคะ วันนี้อ่าพุทธศาสนิกชนนะคะมาทำบุญนะคะ
อุ่นหนาฝาคั่ง เราก็ มาทำบุญอุทิศวันนี้ร่วมกัน
มา บังสกุลอีกนะคะ ที่วัดนะคะเพื่อให้กับ
ถ้าเราจะมาทำคนเดียว
บรรพบุรุษนะคะ เมื่อวานก็กินอยู่ที่บ้านเนาะวันนี้ก็พาท่านนะคะ
มันก็ลำบากถ้าเราทำหลายคน อาหารก็เยอะเหลือกินเหลือใช้
มารับบุญส่วนกุศลนะคะ
เหลือบริโภค
อยู่ที่วัดนะคะ วันนี้เยอะเลยนะคะ
ก็เป็นสัตว์เดรัจฉานต่อจากพวกเราเป็นหมูหมาเป็ดไก่
โอ้ เต็มวัดเลยวันนี้นะคะ
อ้อยกล้วยก็เป็นของ ช้างของวัวของควายไป
อันนี้ของแม่จิ๋มเองนะคะนี่นะคะ
นะครับข้าวต้มก็กินได้
ของแม่จิ๋มแล้วก็ครอบครัวกับคุณแม่นะคะ
เราทำอาหารเพื่อ
เราก็มานะคะ
คนที่อยู่ด้านหลังที่ไม่มีสมองเหมือนเรา
อืม
ผู้มีปัญญาเลิศผู้มีปัญญาประเสริฐ
มา
ผู้มีบุญคุณล้ำเลิศ
อุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ
ในพระพุทธศาสนาสร้าง
วันนี้แม่จิ๋มก็จะทำบุญนะคะเผื่อแม่ๆนะคะท่านใดที่
คุณงามความดีกับพี่น้องทุกคน
น้ำท่วมนะคะ ออกมาทำบุญไม่ได้นะคะ
ต่อญาติพี่น้อง
ก็จะอุทิศส่วนกุศลนะคะเผื่อนะคะ
ต่อครอบครัวต่อวงตระกูล
ให้กับแม่ๆด้วยนะคะ
เราก็มาทำบุญร่วมกันวันนี้ ได้อุทิศให้
ขอส่วนกุศลผลบุญนะคะ ที่ลูกได้ทำวันนี้นะคะ
ปู่ย่าตาทวด
อ่า
เขียนชื่อให้เรียบร้อยจะอุทิศให้ใครบ้าง
ส่งถึงนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องบัวพลอยทุกๆท่านเลยนะคะให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะมีแต่ความสุขนะคะมีแต่ความเจริญ
ชื่ออะไรบ้าง ที่รู้จักหรือไม่รู้จักก็มารับส่วนบุญส่วนกุศลให้ทั่วหน้า
มีแต่ความ รุ่งเรืองนะคะ
ตามเจตนาปรารถนาทุกท่าน มาด้วยความตั้งใจ
วันนี้เยอะมากเลยนะคะ ดูนะคะ เยอะจริงๆนะคะ อุ่นหนาฝาคั่งเลยวันนี้เต็มวัดนะคะ
มาด้วยจิตศรัทธา
เต็มวัดเลยนะคะ
ปรารถนาสูงส่ง ด้วยความจิตจำนง ด้วยความปรารถนา
ก็ต้องขอบคุณนะคะกระเป๋าใบสวยๆนะคะจากคุณแม่ทางภาคใต้นะคะ
อยากจะให้ปู่ย่าตาทวดได้ทานได้ใช้
ตอนนี้เราก็มีช้างครอบครัวนะคะอยู่ในกระเป๋าแม่จิ๋มเรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้ส่งพรอำนวยอวยชัย กลับไปถึงบ้านกลับไปถึงเรือนกลับไปถึงครอบครัว
สวยมากนะคะได้ถือมา ทำบุญนะคะได้ถือมาทำบุญในวันนี้นะคะ
บางคนก็โอ้ปู่ย่าตาทวดได้ส่งพรให้ฟังอยากจะได้ทรัพย์สินเงินทองสลิงคารตรงไหนก็ได้ ก็เรียกคนตั้งใจทำบุญตั้งใจอุทิศ บุญที่ได้ก็คือจากเราคิดเราทำเราสร้าง หุงหาอาหารทำลาบทำก้อย
ไปกระบื้อไปให้ให้มวยเออไป
เราไปส่งเพื่อนบ้าน เราก็กินไม่รู้หมด เหมือนเราทานให้ปู่ย่าตาทวด จิตวิญญาณหลวงพ่อจิตวิญญาณปู่ย่าตาทวด ก็
มารับรับบุญนะคะ รับพรต่อเลยนะคะแม่แม่ค่ะเดี๋ยวแม่จิ๋มขออนุญาตรับพรก่อนนะคะ ก็จะเผื่อแผ่บุญกุศลนะคะ ที่แม่จิ๋มได้ทำวันนี้นะคะ อ่าให้กับแม่แม่นะคะเผื่อแผ่ไปให้กับแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องบัวพลอยทุกทุกท่านนะคะ
อ่าทุกคน พร้อม วัดป่าเตรียมเราเยอะแยะ
อ่ะตอนนี้นะคะจะเป็นนะคะ
วันนี้เราก็ทำบุญอุทิศให้
อ่า ซุ้ม
นะครับ
เขียวบัวบานนะคะแล้วก็น้องดาวมงคลนะคะ
ขอสังฆทานคนละชิ้นนะครับคนละชิ้น
มาร่วมทำบุญน้องอุ้มบุญก็มานะคะ
อ่าคนละชิ้น
โอ้มีแต่หล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
เป็นเป็นการทำบุญที่ที่ยิ่งใหญ่
ลูกสาวเราไม่ได้มาด้วยนะคะพ่อพันธุ์ยังไปตัดหญ้าอยู่นะคะแม่ขาเลยไม่มีใครพาน้องมานะคะ
นะครับ อีกครั้งหนึ่งของวัดป่าเทียน เชิญเลยครับ
อ่า เราก็จะมาร่วมนะคะ
เอาคล้องใครใครมี
ตักบาตรนะคะ กับน้องช้างนะคะ
ไม้มือดีๆหน่อยนะครับเชิญคล้องลากคล้องด้วยก็ได้
แต่เสียดายวันนี้ น้องบัวพลอยไม่ได้มาร่วมด้วยนะคะ เพราะว่า
นะครับตามสบาย
พ่อควานไม่ว่างนะคะ ยังไป
มา
อ่า ตัดหญ้าอยู่นะคะ ยังไม่ออกมานะคะ
มีนิมนต์นิมนต์หลวงหลวงพี่ลุกๆเลยเนาะนิมนต์เลยครับ
นี่น้องดาวน้องดาวก็มานะคะโอ้โหเยอะแยะเลยวันนี้นะคะ
อยู่หน้าหน้าหน้าเช้าเลยมันเสร็จเร็วๆนิมนต์เลยครับแป๊บหนึ่ง เออบาทบาทนี่
สาวอุ้มบุญ
ไม่ต้องบาทเอารับรับมือรับมือเลยครับ
นั่งลงแล้วนู่นสาวโนนะคะสาวนาโน
ดูฝาบาทก็ได้มีฝาบาทไหม
โอ้ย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 อุ้มบุญ
มีฝาบาทไหมเอาฝาบาทก็ได้ลูกพี่นี่เอาฝาบาทอันไหนก็ได้ก็ มันจะได้รับง่ายนิดหนึ่งขอฝาบาทขอฝาบาท
มาร่วมบุญนะคะร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะคะแม่แม่ขาโอ้เลิศลัก
ขอฝาบาท
เลิศลักมาในมาดทหารเข้มนะคะกับน้องดาวมงคลนะคะ
ถือฝาบาทก็ได้ฝาบาทเน่าเลย พี่ นี่นี่ฝาบาทเนี่ยฝาบาทเน่า
โอ้หล่อมากหล่อมากนะคะ
เอาถือเป็นคนละอันก็ได้ เอาฝาบาทมันจะดูดีกว่าฝาบาทดีกว่าจาน หน้าช้างเลยครับ
นี่สาวอุ้มนะคะใส่โบสีเขียวมาเลยวันนี้นะคะสาวอุ้ม โอ้เสียดายน้องพลอยเราไม่ได้มาร่วมนะคะเพราะควานไม่ว่างนะคะเพราะควานเราไม่ว่างเนาะ เสียดายมากๆเลยนะคะเพราะว่า แม่จิ๋มก็แต่งตัวมาแต่เช้าเลย นะ
ข้าวข้าวของข้าพใจ
ถ่ายถ่ายเด้อ
ขอบูชาพระพุทธ ขอบูชาพระธรรม น้อมนำตักบาตรพระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบในสิ่งที่ต้องการ และปรารถนา ในเบื้องหน้านี้เถิดสาธุ
สาธ
เอาตักุบาตรเลยครับคนไหนเอาช้างตักบาตรได้ก็ใส่รวงช้างไปนะครับเสร็จแล้วเราก็มานั่งอยู่ที่เก่าที่เดิม นะครับจะได้ถวายสังฆทานต่อไป คนไหนไหนไหนชาวบ้านเราไปช่วยรับของด้วยไปช่วยรับของด้วย ไปด้านนู้นเลย ไปรับของ ครับขอบคุณพ่อช้างลูกช้างที่น่ารักทุกเชือกโดยเฉพาะเจ้าของช้างเป็นผู้นำอันแรงกล้า นะครับเป็นผู้นำที่มีจิตใสบริสุทธิ์ นำพาพญาช้างพ่อช้างลูกช้างมาตักบาตรพระสงฆ์ วันนี้เป็นน้อมนำ ทางด้านศาสนาด้านความปรารถนาดี ด้านความจิตสำนึก ช่วยกันปรารถนาช่วยกันสร้างบุญบารมีกับช้าง วันนี้ได้ นำพาพวกเรา พ่อช้างแม่ช้างลูกช้าง ได้นำปัจจัยมาถวายวัดหนึ่งแสนแปดหมื่นกว่าบาท นี่ครับ เป็นตัวแทนเราเราไม่ต้องไปหาที่ไหนลูกหลานมาเองพญาช้างพ่อุช้าง
สาธ
มาเองเลยนะครับนี่ หากได้ของสังฆทานมาก็เอากลับมาไว้ที่เดิมนะครับเดี๋ยว
อ่ะ ตักบาตร
อ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมือกล้องนะคะ
จะกลับมาถวายอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
อ่าขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่จิ๋มก็ได้ทำบุญกับน้องบัวบานนะคะวันนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณทุกคนขอบคุณ ทุกคนที่น่ารัก ทั้งหล่อทั้งช้างก็ต้องหให้กับพวกเราเหมือนกัน
<laughs> นี่คังไพบูลย์นะคะบัวบานนะคะนาโนนะคะแล้วก็
แต่เขาพูดไม่ได้ แต่เขาว่าทำได้ทุกอย่าง
อุ้มบุญคนสวยนะคะ
นี่คือเป็นการทำบุญที่
อุ้มบุญคนสวยนะคะแล้วก็
หาที่อื่น
น้องนะคะ เลิศรักนะคะน้องเลิศรักนะคะ
อย่างวัดเราไม่มี ครับ
แล้วก็
ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณ
ดาวมงคล นะคะน้องดาวนะคะ
เจ้าของครัวเรือน
น้องปีใหม่นะคะ
ครับวันนี้ได้มาความยิ่งใหญ่
น้องปีใหม่ก็มาพรัตก็มานะคะนี่นะคะ
สร้างรายได้ให้กับวัดสร้างความปรารถนาดีให้กับวัด
โอ้โหหล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะแม่ๆค่ะ หล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้อิ่มบุญนะคะ
วัดเป็นศูนย์รวม
อิ่มบุญอิ่มใจไปด้วยกันนะคะแม่ๆค่ะน้องช้างก็มาร่วมบุญนะคะเสียดายนะคะ
บ้านเป็นศูนย์รวมใจ โรงเรียนเป็นศูนย์
เด็กหญิงบอกเลยของเราไม่ได้มาร่วมเนาะข้อความไม่ว่างนะคะไปตัดหญ้านะคะ
รวมปัญญา รวมปัญญาไว้ให้
ไปตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ
ลูกหลานเราได้ใช้ในอนาคตเอาปัญญาเอาความรู้ไปใช้
อิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยนะคะ วันนี้ทั้งคนทั้งช้างนะคะวันนี้นะคะ
วัดเป็นศูนย์รวมจิตใจ
อิ่มบุญทั้งคนทั้งช้างเลยนะคะแม่แม่ขา
บ้านเป็นศูนย์รวมของชุมชน ของครอบครัวทุกครอบครัวให้เราอุทิศ
น่ารักสวยๆทั้งนั้นเลย
บุญให้กับบุพการี
โอ้โหจัดส่งองค์เครื่องนะคะ มาเต็ม
ผู้มีบุญมีวาสนา
รูปแบบเลยวันนี้นะคะ น้องช้างนะคะ
ได้สร้างภูมิปัญญาให้กับพวกเราหลายๆท่านหลายๆคนประสบความสำเร็จ
มาเต็มรูปแบบเลยนะคะ
เพราะเรามีการอุทิศบุญให้
ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะแม่จิ๋มมาร่วมบุญที่วัดเราก็ได้มาทำบุญกับน้องช้างด้วยนะคะวันนี้นะคะ
นะครับ ปัญญาบุญบารมี ดวงวิญญาณก็ประทานพรให้พวกเรา
น่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะตอนนี้เป็นไฮไลท์นะคะ
เอาใครไหนตรงไหน
บัวบานจะมอบนะคะ ขอรับพรค่ะตอนนี้เด็กๆนะคะรับพรนะคะ
เอามีพานไหมใครมีพานบ้าง
เด็กๆนะคะ จะรับพรนะคะ
ขอพานด้วย
น้องช้างจะรับพรแล้วนะคะแม่แม่ขาน่ารักมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ โอ้โหน่ารักมากๆเลยดูนะคะ <laughs> นั่งลงตะมุตะมินะคะ ดูนะคะแม่แม่ขาโอ้โหนั่งรับพรน่ารักมากๆ ดูอุ้มบุญจะนอนหรือเปล่าลูกนั้น <laughs> เฮ้ยน่ารักจริงๆดูนะคะ แต่ละเชือก ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ เอ้ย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 ชาวอุ้มชาวอุ้ม <laughs> เอ้ยเอ้ยชาวอุ้ม โอ้โหน่ารักที่สุดเลยค่ะน่ารักที่สุดเลย โอ้ยดาวนั้นนิ่งเลยนะคะ ดูน้องดาวนะคะ ดาวมงคลนะคะ อ่า หล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เออสาธุ สาธุ โอ้โหเสียงหล่อเลยนะคะสุดหล่อบัวบานนะคะ น่ารักที่สุดเลยนะคะน่ารักที่สุดเลย วันนี้ก็รับบุญไปทั่วหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนทั้งช้างนะคะแม่แม่ขาอ่าอิ่มบุญไปด้วยกันนะคะ อิ่มบุญไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ ท่านนะคะ ได้ร่วมทำบุญกับ น้องๆช้างนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง ในหน้าที่การงาน ไปต่อนะคะ
อ่า
อ่า
อ่าเดี๋ยวถวายข้าวพระพุทธ
ถวายพระพระพุทธนะคะ
การนโมสามจบถวายข้าวพระพุทธ
ด้วยกันนะคะตามมาเลยค่ะแม่ขาตามมาเลยนะคะวันนี้อิ่มบุญด้วยกันนะคะอิ่มบุญกันทั่วหน้านะคะวันนี้นะคะ
เราเสร็จเรียบร้อยก็มาถวายสังฆทาน วันนี้เราได้ปัจจัย ใส่บาตรแรกไปก่อน
สบายมีกองกลางสบาย
เอออ่าโอเคครับเริ่มเข้าใจทุกคนแล้ว
เออ จี้จี้เอาอยู่เรื่อย อ่าในกระเป๋าตัวอย่างไม่คาดคิดว่าเราจะเกิดวันนี้ ก็คืออาเจียง สกลนครพวก ภูไทย บางหม่องบางจังหวัดก็จะพูด ไปต่างๆนานา ที่ ก็ไม่ว่าโดนตา ก็ให้ไปบังสุกุล อุทธไล่สดกลางคืน มีบัวบานมี มงคลมีดาวมงคล แล้วก็มีหลายๆเชือก มีหลายเชือกเคยทำเป็นประจำประจำ ก็ถือว่า
อ่ะตอนนี้นะคะเราก็จุดนะคะจุดกระดาษนะคะ
ประจำถิ่น พร้อมกัน ครั้งเดียวเลยนะ
เพื่อ อ่า
เดี๋ยวถ้าพร้อมวันไหนจะพาไป
รายชื่อนะคะบรรพบุรุษนะคะที่ล่วงลับไปนะคะ
เราลิขสิทธิ์ ทั้งเพลงทั้งลำไหว้ครูประกรรม
แล้วเราก็จะกรวดน้ำใส่นะคะบนอ่ารายชื่อนะคะที่เราจุดนะคะ
ทั้ง กฐินอาเจียงไว้ครูปะเจียงที่ไปลำคอช้างภาษาไทยเป็นภาษาคุยว่าลำพูเทวดา
อ๋อก็แม่ไปใส่น้ำก่อนเนาะอันเดียว
คูเทวดา ลำคูเทวดา
ก็เดี๋ยวค่อยใส่นะ
คนไหนคิดก็
โอเค
ว่า
อ่ะ
แล้วก็พาผู้ใหญ่ด้วยวันที่ยี่สิบหกตุลาคมต่อด้วยเด้อ ช่วยช่วยชาวบ้านเรา
อ่ะค่ะ
ทางกระทรวงวัฒนธรรมกับอบตเรียน
ชื่อนะคะบรรพบุรุษนะคะเดี๋ยวเราก็จะกรวดน้ำใส่นะคะเป็นประเพณีนะคะ
ประชุมเสวนาแลกเปลี่ยนแนวความคิด
ที่บ้านแม่จิมเองนะคะโอเค
กับชุมชนของเราแต่ตั้งโดยชุมชนประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ คน ที่ร่วมประชุมเสวนา
นะคะ
แล้วก็จะอธิการ
ตอนนี้พระคุณเจ้านะอันนี้คือเราวางวางวางไว้คือให้
ญาติ เพื่อญาติ
ญาตินะคะที่ล่วงลับไปแล้วให้มารับบุญกุศลนะคะเพราะว่าจะมีสำรับนะคะแต่ละครอบครัวนะคะแต่ละครอบครัววางไว้นะคะ
ขอฝากพี่น้องทุกคน ช่วยกัน ช่วยกัน วันที่ยี่สิบหก แต่ก่อนที่ยี่สิบหกจะจัดชุดเช็คอิน
ไว้ให้ญาตินะคะที่ล่วงลับนะคะมารับ เอาไปนะคะ
จะจัดชุดเช็คอินเอาไว้ก่อนให้เสร็จวันยี่สิบหก แล้วก็ไปต่องานกฐินต่อด้วย
ส่วนตอนนี้ก็จะเป็นนะคะเรามาถวายนะคะ
กฐินปีนี้จะเลื่อนไปวันที่สิบห้า
ก็มีสังฆทานนะคะมีน้ำมีนมนะคะเราเอามาถวายให้กับ
พฤศจิกายน วันลอยกระทง
ทางวัดนะคะ
วันลอยกระทง วัดไหลอยกระทงก็จะจัดลอยกระทงฟ้า จัดจุดโคมลอยกระทงฟ้ากระทงลอยฟ้าสะดวกเคราะห์ไปในวันกฐินด้วย เลยจึงเลื่อนกฐินบางทีเพราะกลัวโควิดไปที่สร้างจึง
อาการนั้นไหนเลยเว้ย
เหตุผลนี้ ก็คิดว่าคงจะมีช้างเกิดขึ้นใหม่
ยา อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่จิ๋มก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้
ไม่ได้ไปบ้าน จะมาตักบาตรกับญาติโยม ทุกคน
สวัสดีค่ะ
ปีนี้เจ้าของเจ้าภาพที่หลังก็คือ
ขอบคุณค่ะ
รองผู้ว่าการ